สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ เราสั่งมาจาก Shopee นะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็อย่าลืมที่จะฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ไปที่ของนะคะ แล้วก็ฉีดที่มือเราด้วยนะคะ เราสั่งไปเมื่อวันที่ 11 ตอนกลางคืนนะคะ ทางร้านจะส่งให้วันที่ 12 ค่ะ แล้วก็ได้รับของวันที่ 14 นะคะ จัดส่งโดยเคอรี่ค่ะ ของที่เราสั่งไปนะคะก็คือกระเป๋าผ้านะคะ เป็นสีครีมนะคะ ลาย we bare bears ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะ เราได้มาในราคา 89 บาทเท่านั้นเองนะคะ เนื้อผ้าดีมากๆเลยนะคะ สมกับราคาค่ะ แล้วก็ตัวสกรีนไม่แตกนะคะ งานสวยงานเนี้ยบมากๆเลยค่ะ ด้านในมีช่องใส่ 1 ช่องนะคะ มีซิปให้ด้วยนะคะ น่ารักแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ สมกับราคามากๆเลยค่ะ และอย่างสุดท้ายที่เราต้องทำนะคะ ก็คือล้างมือนั่นเองค่ะ บ๊ายบายค่ะ